สบายดีทุกคนเมื่อนี้จะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหากรณีติดตั้งปลาอินเอนสเค o เวอร์ชันาแล้วบูมีหน้าต่างขึ้นมาแสดงในโปรแกรมสเกตอัพซึ่งในตัวอย่างนี้เขาจะบ่เห็นหน้าต่างของเอ s c a p e แสดงขึ้นมาเมื่อเขาคลิกขวาในบอนว่างกับค้นหาสื่อก็จะบูมีสื่อเ n s c a p e ขึ้นมาวิธีแก้ไขปัญหาก็คือให้เขาปิดโปรแกรมสเกตอัพ่อน หลังจากนั้นให้เข้าไปดิสพีซีเข้าไปดิสพีซีแล้วเข้าไปคำว่า user ในโฟลเดอร์ user ในหน้าต่างตัวนี้เนาะให้เขา <"This PC" S 2> ลเลื่อนเลือลูกศรนใส่คำว่า view แล้วใหเขาติ๊ก ใช้คำว่า h i den item เมื่อเ o าติ๊กแล้วให้ house คลิกใส่โฟลเดอร์ที่เป็นชื้อ h o าซึ่งแต่ละหน่วยความตาราะหน่วยจะบขคือกันเนาะซึ่งในตัวอย่างนี้จะเป็นซื้อของแอดมินเหาคลิกเข้าไปเมื่อคลิกเข้าไปแล้วเขาจะซอกซอคำว่า a p p data ให้เ o าซอกคำว่า a d p data หลังจากนั้นรักคลิกเข้าไปแล้ว คลิกคำว่า roaming ซอกหา f o l เดอร์ e er t c h u p ซึ่งใน folder ร์ e t c h u p เเขาะจะเห็น s k t t u u p ที่เขาติดตั้งก่อนหน้าน,นี้แล้วหลายเวอร์ชันซึ่งเมื่อเขาติดตั้ง Inscape แล้วบางเทื่อบางเทื่อเขาติดตั้งแล้วอาจจะไปอยู่ใน s k t t u u v เวอร์ชันเก่าๆที่เขาเคยติดตั้ง ซึ่งเขาจะคลิกใส่สเกตอัพเวอร์ชันใดก็ได,ได้ซึ่งในตัวอย่างนี้เขาจะคลิกใส่สเกตอัพเวอร์ชันสอ1 6นิกคลิกคำว่าสเกตอัพแล้วคลิกคำไปคำคำว่าปักอินในหน้าปักอินเขาจะเห็นโฟลเดอร์ Enscape กับ p h i t e Enscape น a m ส c กล RB เนอะ RB ซึ่งเขาจะต้องก๊อปสองตัวนี้ เอาครอปสองตัวนี้ไว้แล้วกลับคื้นไปหน้าตัวเวอร์ชันสเกตอัพให้เขาเข้าไปเวอร์ชันสเกตอัพที่เขาใส่งานหรือตัวที่เขาเปิดเข้าไปแล้วบูมีหน้าต่างอินสเคปแสดงขึ้นมาคือในตัวอย่างนี้จะเป็นเวอร์ชันสองหที่มีปัญหานะให้เขาคลิกเข้าไปแล้วคลิกคา,าว่าสเกตอัพต่อคลิกใส่คำคำว่าปลาอิน แล้วกดวางโฟลเดอร์เอ็น a p เทียเขาคัดปีมาเมื่อกี้นี้ทั้งสองทั้งสองอย่างเมื่อเขาคัดวางเรียบร้อยแล้วให้เขาทำการปิดหน้าต่างตัวนี้แล้วเปิดเ n ็นซิเคียเวอร์ชันที่มีปัญหาขึ้นมา เมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วจะขึ้นคำว่า SketchUp แอ p l i c a t i o n ของ Enscape ขึ้นมาแสดงหลังจากนั้นให้เราคลิกไซบอนวางแล้วเลือกแล้วซอกคำว่า,า Enscape หลังจากนั้นให้เมื่อเราซอกเห็นคำว่า,า Enscape แล้วให้เรากด เข้าไปเนาะหลังจากนั้นเขาจะได้หน้าต่างเอนเแสดงขึ้นมาซึ่งใส่งานได้ปกติ ถือว่าใช้ง,งานในปกติหลังจากนั้นอาปิดและขั้นตอนต่อไปกรณีที่ว่าในคลิปที่แล้วนี้ในคลิปที่อ่านว่าถึงการติดตั้งฟังอินสเคเิเวอร์ชัน3.1แล้วทำการแตกไฟล์แล้วแล้วเมื่อคลิกเข้าไปคำว่าแคกแล้ว,วแสดงตัวอินสเคปในใน ในดดงตัวอย่างนี้ขึ้นมานี่แม่ในเฮากรเขาจะแตกไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาเนาะแม่ในเฮาไปปิดปิดโปรแกรมแอนตี้ไวรัสของ Windows เฮาก่อนหรือถ้าเฮามีแอนตี้ไวรัสตัวอื่นๆเนาะขอให้ปิดเบิดก่อนคือตัวอย่างนี้จะเป็นการปิดแอนตี้ไวรัสของ Windows ที่มานํำเครื่อง ล้วคลิกใส่ตัวที่หนึ่งเลยแล้วเลือนคำว่าแล้วซอกคำว่า Manage Setting กดเข้าไปแ้้วับปั๊บตัวปุ่มตัวนี้ให้เปลี่ยนออกถือว่าเขาปิดแอนตี้ไวรัสของ Windows เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเขาก็ทำการแตกไฟล์ตัวนี้เมื่อเขาแตกไฟล์แล้วเขาก็จะได้ตัว e n s c a p e ที่เป็นตัวแคกขึ้นมาเนาะ ส่นวนคลิปเฮากับวัฒนิขอขอบใจที่ทติดตามมาฟังนะครับสมตั้งแต่ต้นจนจบ